พร้อมบินแล้วครับไปแล้วครับ อย่าเพิ่งไปอัดมันนะ
ตัดแล้วเนี่ย
บินเซิร์ฟๆดูคลื่นก่อน เอาลายนี้เหรอ ฮะ
ใช่ ว่างดีด้วย
ตัวน้ำกวนนะ มุมเนี้ย
ไม่กวน อันนี้ไม่กวน ย้อนไหม ย้อนอะไรนี่ก็ได้
ไม่ไม่ย้อนมาทางมาทางนี้แหละมาแล้วครับหางวีครับผม บินเฉมเฉม เชิดเหรอ
อืม
เบ็ดขยับเข้า บินนิ่มเลย โอ้ยล้มล้มลมยก
เออใช่สลบสลบ
ลมลมยก
หน้ามัน
ชนตัวเองนะ
เราจะต้องอยู่หลังเราสิ
ทดสอบการบินหางวีครับผม คลิปนี้กับผมมีอย่างไรครับ <laughs> นักบินกับสีสั้นๆครับผมสงสัยบริถอน
บ่ได้บ่ได้หลาย
สงสัยเพิ่นสีบริถอนครับ Action วี สอง ครับ ล้อต่อพื้นหน่อยครับผม บินต่ำๆ นักบินครับ ล้อต่อพื้นหน่อย นั่นแหละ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 ถูกต้อง ไปเรื่อยๆครับผม บินไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เก่งครับ
รู้แคบได้สบาย
เครื่องบินหางวี กึ่ง ปีกบน <laughs> นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอ้สวยงามครับ ช็อตพิเศษครับ
มันต้องมีช็อตเด็ด
อืมลองดูครับมีช็อตเด็ดแน่ครับงานนี้
นะเดี๋ยวหาดูช็อตเด็ดก่อน
จะควงหรือไม่ควงจะตีลังกาแล้วก็ไม่ตีดูนะครับ
สบายเลยเดี๋ยวแคบ กดง่าย
บินฉากตัวเองครับผม
พันหัวตัวเองนะเนาะ
อืม
โป๊ะหนึ่งล้มมึงยืนเลยนะ
<laughs> บินผ่านหน้าตัวเองครับ เอ้ยสบายสบายแล้วปีกแล้วมีไงเนี่ย เนาะ
control ง่าย
เออก็อากาศดีขนาด เร่งหน่อยห้าสิบ
อ่ะลง
มาครับเบิ้งช็อตเด็ดตอนลงครับ
เออ
เอาเลยครับ โดดมาเป็นไกลเลยครับ
โอ้ไม่เบรกไม่เบรกไม่เบรก โอ้
<laughs> ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ที่รับชมคลิปจนจบขอบคุณหลายๆครับผมกลับบ้านนี่แหละครับ